สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์การซื้ออะไหล่ FM2N แต่ไปได้ อะไหล่ FM2 ธรรมดามา ทีนี้มาให้ดูผมพลาดตรงไหน ผมไปซื้อ เจ้าชุดวัดแสง แล้วก็ตัวแป้นปรับ speed นี่ครับ มันต้องใช้คู่กันเนาะ ตอนไปซื้อเนี่ย ผมก็เช็คดูแล้ว โอเค ถ้ามัน speed 4,000 เนี่ย มันก็เป็นของ FM2N เนาะแต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ speed 4,000 และเลื่อนมา X 200 เนี่ย มันจะเป็น FM2 ธรรมดานะ ทีเนี้ยผมก็เห็นว่ามันสิ้นสุดที่ 4,000 เนี่ย ผมก็เลยซื้อมา แต่ไม่ได้หมุนดูนะครับ พอหมุนดูเสร็จปุ๊บเนี่ย เห็นไหม มันไปที่ X 200 แต่ในแป้น speed เนี่ย ไม่โชว์ ต้องดูด้านในนะครับ ด้านในมันจะมีตัวเลขบอกอยู่ มันจะเขียนว่า x 200 เลย จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย ด้านในที่ใน viewfinder เนี่ย มันจะโชว์เป็น x 200 อย่างนี้เลยนะครับ ท่านใดไปเลือกซื้อกล้องเนี่ย เลือกดูดีๆ ผมเคยเจอแต่ ข้างในเนี่ย ข้างในพวกแป้นปรับ speed เนี่ย เป็นของ FM2 ธรรมดา แต่หัวกะโหลกอะเป็น FM2N เคยเจอแต่แบบนี้นะครับ อันนี้เพิ่งมารู้ตัวซื้ออะไหล่ไปตั้งนานละ ตัวนี้ลูกค้าเอามาเปลี่ยนแป้นปรับ speed นะครับ เพราะว่ามัน sync กับตัว ควบคุมเลนส์ ก็แจ้งไว้นะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดไปเลือกซื้อเนี่ย ก็ให้เช็คกันดูดีๆเนาะเพราะว่า FM2 กับ FM2N เนี่ยสลับอะไหล่กัน ง่ายมาก ตอนผมซื้อมาเนี่ยก็คือนั่นแหละ เนี่ยเขาไปเปลี่ยนตรงนี้มา ไปเปลี่ยนแป้นปรับ speed ให้เป็นตัว 4,000 นะครับ แชร์ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สิ้นสุดแค่นี้แล้วกัน ขอบคุณครับ